เอาละครับ ชกกันในแบบสวมนวมครับมาดูครับว่าจะระทึกใจยังไงครับ เดินเข้าหาครับเพชรธงชัย แม่วางแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง
พยายามบวกหมัดขวานะครับอาลีครับแม่ฮุกซ้ายด้วยครับเตะซ้ายไม่ถึงครับโดนแข้งขวาของเพชรธงชัยครับ เปิดเกมเลยนะครับเพชรธงชัยปกตินี่เป็นมวยจังหวะสองนะครับวันนี้เดินเข้าหาอาลีเลยครับ
แม่เพชรธงชัยหน่วยก้านอย่างนี้โอ้ยต่อยหมัดขวาไปทีหนึ่ง หน้าดูแล้วน่าจะเป็นมวยเข่านะครับมันสูงอย่างนี้โอ้แต่แวงวางแข้งสวยครับขวายาวๆ
เข่านี่คืออาชีพหลักเลยนะครับหลังๆมานี่พัฒนาครับในเรื่องของอาวุธความหลากหลายครับ
ฮะ
และยิ่งมาต่อยไทยไฟท์นี่ต้องหลากหลายเลยนะครับ
ต้องมีทุกลูกครับ ต้องฝึกให้หนักทุกลูก ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก
เจาะขาไปครับแข้งขวาสูงครับอาลีครับหมัดขวาของอาลีครับเข้าออกเร็วครับเอาโยนเข่าขวาครับทางด้านของเพชรธงชัย
โอ้โห แม่ยืนแทงธรรมดานี่ก็จะถึงหน้าอกอยู่แล้วครับนี่โยนเข้าไปอีก โอ้ ความยาวความยาวได้เปรียบครับ อาลีจะแก้ยังไงครับอาลีกาดซ้ายเล่นกาดบ้าง
โอ้เตะขวาครับเตะยัดเลยนะครับยิ้มครับอาลีครับ ยิ้มฮะ
ยิ้มนี่บอกว่าเจ็บนะฮะ
<laughs> ยิ้มแก้เขินครับเอาพยายามจะเตะขาครับทางด้านของอาลีครับ ซ้อมอยู่ที่ Family มวยไทยนะครับพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
อาลีแกเล่นการ์ดได้ทั้งซ้ายและขวาครับพอโดนแข้งขวาเสร็จแกโดนเตะทีแกยิ้มแล้วก็เปลี่ยนการ์ดครับ ให้มันแดงทีละฝั่งฮะ
เตะขาครับทางด้านของเพชรธงชัยโอ้ต้องระวังหมัดนะครับ
ฮุกสวยครับอาลีแต่ยังไม่ถึง
อัปเปอร์คัตซ้ายแล้วก็หมัดขวาตรงไม่โดนนะครับโดนแข้งซ้ายหน้า
เรื่องการออกหมัดของนักชกอิหร่านต้องดูดีฮะดูทรงมวยแล้ว
ปัจจุบันนี้นักมวยไทยชาวอิหร่านเยอะจริงๆนะครับ
ครับ ก็เป็นที่สนใจของชาวอิหร่านนะฮะประเทศอิหร่านนี่สนใจมีค่ายมวยไทยมากมายครับมิสเตอร์ป๋อง
ครับ เตะขวาสูงครับเพชรธงชัยครับพยายามจะเตะขาคืนครับอาลีแต่ว่าไม่โดนนะครับ ขยับเข้าหาครับโอ้จังหวะฮุกขวาแล้วก็โดนแข้งขวาสวนเข้าไป
หลอกเหมือนจะแทงเข่าแล้วฮุกขวาครับแต่ฮุกวืดไป
แม่วันนี้ไล่ต้อนเลยนะครับทางด้านของเพชรธงชัยครับอาจจะต่อยต่อยไม่ถึงครับโดนซ้ายหน้าครับหมดยกครับพักก่อน กลับมาดูภาพช้าๆชัดๆนะครับวชิราวุธไทยไฟท์ครับ จังหวะฮุกซ้ายของอาลีไม่โดนครับ พยายามจะเตะขวาสูงครับก็คงได้ยินข่าวนะครับว่าได้หนึ่งแสนจากท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาครับ
ครับเหมือนตัวสั้นกว่าเล็กกว่าแต่พยายามตวัดแข้งให้สูงเข้าไว้ครับแต่น้ำหนักมันไม่พอครับ ลูกนี้ ขวาก็ยังไม่ถึงครับความยาวของ Petchthongchai นี่ก็ยาวจริงๆนะฮะ
ยาวจริงๆครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับขอบพระคุณครับบริษัทเลนัสโซมอเตอร์จำกัดบริษัทอินเตอร์ลิงก์เทเลคอมมหาชนจำกัดบริษัทเจนคอนเน็กจำกัดบริษัท จี เอ เอ Enterprise Thailand ผลิตภัณฑ์เมอริจินบริษัทมิตรมายาจำกัดและก็โรงพยาบาลศัลยกรรมมาสเตอร์พีซและศูนย์รักษาสมรรถภาพเพศชายครับ
โอ้โห ยกสองมาเนี่ยครับ Petchthongchai เล่นของแข็งครับเข่าครับ โอ้เข่ายาวๆคิดโดนเต็มพุงครับ ของอาลี แม่อาลีแกสั้นกว่าแกก็พยายามอยู่ระยะห่างครับนี่ฮะยิ่งห่างยิ่งโดนครับ
เอาละครับขยับเข้าไปหานะครับสเต็ปเอางัดศอกซ้ายครับทางด้านของ Petchthongchai ครับ อาลีก็ง้างหมัดขวารอบวกอยู่แล้วเนี่ยแม่ครับแต่โดนไม่ดีครับ Petchthongchai จะสับศอกขวาโอ้ยเฉียวไปนิดเดียวนะครับเกือบโดนกลางกระบาลครับกลางศีรษะครับ
เล่นของแรงกันแล้วครับยกนี้ยกนี้ยกที่สอง เล่นหนักแล้วครับเล่นหนักทั้งแข้งทั้งศอกมาแล้วครับ
เก็บอาวุธเป็นนะครับอาลีครับจังหวะเตะขวาไปเอาละครับแม่คราวนี้ยกบังไม่ทัน แลกหมัดครับ Petchthongchai ครับเอาโดนหมัดซ้ายของอาลี
ไอ้ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ยาวกว่าครับ ไม่แน่ใจครับ Petchthongchai จ่ายโอ้สวย ดูเหลี่ยมในครับเจ้าของโอ้โหโอ้โหยังไงฮะ
เครื่องหมายการค้าครับเอาละครับจะถอยปูเลงปูเลงครับอาลีครับโอ้ลูกนี้นี่โดนศอกหรือเปล่าครับ อ่ากรรมการนับเลยครับ
ใจเหมือนจะมานอนเล่นอยู่สายชายหาดไม่ใช่นะฮะ เหมือนไม่เต็มใจจะนอนฮะเอายังไงเอายังไงฮะนับ
โอ้โห ลุกลุกไม่ลุกดีกว่าฮะ
ไหว ลุกแล้วลุกแล้วแต่ว่าโอ้ช้า ถึงเก้าแล้วลุกมาไม่ทันฮะ
ครับ
โอ้ต้องดูครับว่าโดนอะไรผมว่าโดนลูกว่าแข็งแรง
ครับ
Petchthongchai แข็งแรงมาก
แม่ไม่ไม่รู้เป็นศอกหรือเปล่านะครับ เอาล่ะครับนี่ครับคือนี่คือแชมป์มวยรอบอีซูซุครับครับ ครั้งที่สามสิบเอ็ด
เรายังมองไม่ทันกันนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่ามวยคาดเชือกนี้บางทีเหมือนโดนแบบ
ครั้งล่าสุด แม่คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ
ไม่เต็มนะแต่ว่าก็ก็เจ็บหนักแล้วนะฮะเพราะว่า
แต่ว่า เลด
เราไม่มีนวมเลยนะ
เลดข้อมือแกจะเส้นเล็กลงนะ
เล็กลงแต่ว่าหนาขึ้น
คาดเชือกล้วนๆเลย
อ๋อหนาขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันนะฮะ
อ๋อแต่ก่อนนี้ยังโปร่ง
ไอ้ที่อันใหญ่นั้นสลึงอย่างโก
<laughs>
อันนี้บาทหนึ่งฮะ
ครับผม
แต่ว่าเล็กอ่ะมาดูภาพช้าว่าโดนอะไรบ้างครับ
เออโดนอะไรครับ
โอ้ยลูกนี้จังหวะแรกอะ
จังหวะ โยนโยนเข่าขวาครับโดนเข่าขวา
ลูกลูกบอกไม่ชนะไม่ได้แล้วเพราะหัวหน้าค่ายมาคุณพ่อมา
สับศอกขวาครับ แล้วก็แม่คีบที่ตีเข่าซ้ายครับ
นี่ครับช้ามาแล้วครับ
เห็นได้ชัดครับถึงความแข็งแรงครับนี่ครับพอเข้าวงในนี่เห็นเลย
ซ้ายเข้าไปก่อนนะ นี่ยังไม่รู้จะสับศอกเข้าตัวนี้
สับศอกขวานะครับ
น่าจะมึนตัวนี้มึนแล้ว
นี่ทำท่าจะถอดใจแล้วนะครับทางด้านของอาลี
ศีรษะเลย
และหมัดนี้ครับ
เดี๋ยวดูว่าลูก่นี้ที่ล้มลงไป
แม
โอ้
โดนอะไรนะฮะ
โดนที่หัวใจครับ
โดนที่หัวใจ
โดนที่หัวใจคือศอกขวานี่อาจจะโดนเฉียดๆแต่ว่าแหมแกโดนไปเยอะแล้วก่อนหน้านั้น
มันผ่านระยะเวลาไปนานแล้ว
ใช่ครับ
แต่พอ Petchthongchai โหมถมเข้าหา
แต่ถึงเวลาประกาศผลกันแล้ว
หัวใจ
หัวใจ
ครับ
แน่นอนเมื่อกี้มีภาพช้าไปนะฮะหลายๆคนจะเห็นแล้วนะครับว่าผู้ชนะใครนะฉะนั้นก็ประกาศดังๆเลยแล้วกันนะครับ
เอาละครับพบคุณเพชรคุณเดี่ยวบนเวทีครับ
ครับ
ผู้ชนะได้แก่ Petchthongchai T B M เย้
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับและเป็นกำลังใจกับผู้ที่พ่ายไปไม่เป็นไรเรามาลุยกันใหม่ได้
ใช่ครับผมอ่าเอาละครับเดี๋ยวคอยติดตามนะ